สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Channel หมอสาวเล่าเรื่องนะคะ กับเพจ Facebook Page หมอสาวเล่าเรื่องอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ หมอเจษก็มีเรื่องเล่านะคะ เพื่อให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฟังแล้วก็จะได้เปิดโลกทัศน์มุมมองใหม่ๆเนาะวันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะกับประเทศเกาหลีเหนือที่กรุงเปียงยางนะคะ เราจะมาชมกันว่าใน Supermarket ของกรุงเปียงยางนั้น มีสินค้าอะไรวางจำหน่ายบ้าง แล้วก็มีความทันสมัยแค่ไหนนะคะ ประเทศไทยของเรานั้นจะสู้ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ หมอขอพูดก่อนนะคะว่า การที่เราทำคลิปของประเทศเกาหลีเหนือนั้นนะคะ เราไม่ได้เอามาเปรียบเทียบหรือเราจะเอามาเป็นข้อติเตียนตำหนิใดๆนะคะ เราทำเพื่อเปิดโลกทัศน์นะคะ ให้ผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนั้นได้รู้ข่าวรู้เรานะคะ เพราะการรู้ข่าวรู้เรานั้นรบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ให้ไปรบกับเขาเนาะเราก็เอาไปเป็นความรู้เฉยๆ ประเทศเกาหลีเหนือนั้นถ้าตัดเรื่องสิทธิ การแสดงออกในด้านการเมืองของประชาชนนะคะ แล้วก็ตัดเรื่องของความยากจน ตัดเรื่องของ การที่ระบอบปกครองของประเทศนั้นอาจจะมีการ ครอบงำประชาชนบางสิ่งบางอย่างนะคะ เช่นการ สิทธิในการเดินทางออกนอกประเทศอะไรเงี้ยอาจจะต้องขออนุญาตรัฐบาลก่อน แล้วก็อาจจะเป็นบุคคลบางกลุ่มเท่านั้น บางคนเท่านั้นที่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ เช่นทูตนะคะ หรือว่านักกีฬาไปแข่งขันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าตัดเรื่องดังกล่าวออกไป ประเทศเกาหลีเหนือก็เหมือนกับประเทศประเทศหนึ่งนะคะ เหมือนประเทศประเทศหนึ่งในโลกก็คือว่าก็ยังมีทั้งประชาชนเนาะ มีระบบเศรษฐกิจนะคะ มีเด็ก มีผู้ใหญ่ มีคนแก่ มีการใช้ชีวิตประจำวันในรูปแบบต่างๆนะคะ ก็ยังต้องกินต้องใช้ต้องซื้อต้องหา ต้องไปเรียนหนังสือ มี การชีวิตในการชมมหรสพนะคะ ชีวิตกลางคืนอะไรต่างๆ คือเขาก็มีเหมือนประเทศประเทศหนึ่งนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ระบอบการปกครองนั้นเขาได้แตกต่างออกไปเท่านั้นเอง ไม่เหมือนกับของเราเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องขอพูดขอบคุณ วิดีโอต้นทางก่อนนะคะ Firstly, I want to say thank you to News DPRK channel for this video clip, and I want to apologize if there is any mistakes on this video. Thank you again to North Korea. Thank you again to New DPRK channel. Thank you from Thailand, from your friend. โอเค เราก็มาชมคลิปกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นคลิป จาก New DPRK Channel นะคะ ชื่อคลิปว่า Go to Supermarket with me นะคะ พิธีกรในคลิปเนี่ยก็คือเป็น Vlog นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ของเกาหลีเหนือนะคะ เธอคนนี้ก็เป็นค่อนข้างที่จะชื่อดังเนาะ นี่นะคะ
위대한 수령님과 위대한 장군님께서는 일찍이 우리 인민들의 식생활을 위하여
เราจะแนะนำ Supermarket นะคะ ใน
필요한 곳곳마다의 식료품 상점들과 남새과일 상점들을 마련해 주셨습니다.
เกาหลีเหนือค่ะ
여기는 인민들에게 사철 신선한 남새를 보장해주는
อันนี้เธอแนะนำถึงวัตถุดิบเลยนะคะวัตถุดิบว่า
평양 남새 가기 연구소입니다. 우리 인민들에게 유족하고 문명한 생활을 안겨주시려는
เป็นวัตถุดิบเนี่ยมาจาก ไหน เป็นฟาร์มระบบปิดนะคะฟาร์มระบบ
경애하는 최고령도자 김정은 동지의 현명한 인도에 의하여
ปิด ในเกาหลีเหนือนั่นแหละ เป็นผักผลไม้นะมีแตงกวา
온나라에 온실남새 농사 열풍이 세차게 일어나
ด้วยเนาะมี
인민들의 식생활 향상에 적극 이바지하고 있습니다.
หลาย อย่าง
저는 오늘 육아 시간을 이용하여
จะสังเกตว่าทุก ครั้งที่เธอทำวิดีโอคลิปออก
신선한 남새를 사려고 여기 화동강 백화점에 왔습니다.
มาเนี่ยเธอจะต้องถือสมาร์ทโฟนไว้ในมือด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นแบบว่าผู้กำกับสั่งหรือว่า อาจจะเกาหลีเหนืออาจจะต้องการให้แสดงให้ชาวโลกเห็นนะว่าประเทศนั้นได้มีความทันสมัยนะคะ มีสมาร์ทโฟนใช้ นี่แหละค่ะ อันนี้เป็น Supermarket นะ ในเกาหลีเหนือ
사람이 고기를 많이 먹고 영양물질을 섭취하는 것도 중요하지만
เห็นไหมคะเธอจะต้องถือ สมาร์ทโฟนไว้ในมือด้วย
남새와 나물도 사람들의 건강에 필수적입니다. 남새와 산나물에 들어있는 비타민을 많이 섭취하여야 몸 안에서 물질대사가 활발히 진행되고 또 정상적인 건강도 유지하실 수 있습니다.
ซูเปอร์นี้เห็นบ่อยนะใครที่ไปเกาหลีเหนือ มาแล้วก็ จะไปถ่าย ทำเกี่ยวกับ vlog ในเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะเห็นซูเปอร์นี้บ่อยมากเลยค่ะ น่าจะเป็นซูเปอร์ที่ทันสมัยอยู่กลางของกรุงเปียงยางเลยเนาะ
밀대 사가십니까? 예. 무슨 음식을 해 먹어야 맛있습니까?
เห็นไหมคะในมือเธอจะต้องถือ
밀대는 볶음 요리도
สมาร์ทโฟนไว้ตลอดเวลาเลย
맛있고 볶아서.
예, 초된장에 찍어 먹어도
예.
ผักก็ดูสดมาก
그러니까 건강식품인데 <laughs> 저도 오늘
예.
อันที่จริงการหยิบของใน Supermarket เนี่ยควรเก็บสมาร์ทโฟนไว้ในกระเป๋าก่อนเนาะ มันจะได้ถนัดเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร ผู้กำกับสั่งนะคะ หรือว่าเธออาจจะชอบถือสมาร์ทโฟน แต่สังเกตคนอื่นนะ คนอื่นๆในซูเปอร์ไม่มีใครถือสมาร์ทโฟนเลยนะ มีพิธีกรถืออยู่ท่านเดียวนะคะ โอ้ยแตงโม ลูกใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ ในมือเนี่ย แทนที่จะเก็บสมาร์ทโฟน
이 족배 천귀도 건강식품 남새의 하나로서 사람의 건강에 매우 좋습니다.
ลงไปในกระเป๋าซะก่อนมันไม่ถนัด แต่ว่าเป็น
살짝 데쳐서 볶아서 먹어도
ธีมของเขานะคะ คือว่าทุกครั้งที่เขาทำคลิปเขาจะต้องถือสมาร์ทโฟน
맛이 정말 좋습니다. 하나를 사가고 여기 붉은 양배추도 있습니다.
ผักผลไม้เนาะ ก็มาจากฟาร์มเมื่อสักครู่นะคะ ที่เธอถ่ายให้ดูตอนต้นคลิปนะคะ
오늘 신선한 남새도 이렇게 많이
เอาล่ะเธอออกจากซูเปอร์ละ ค่ะ เป็นยังไงบ้าง ก็ อย่างที่บอกเนาะเมื่อต้นคลิปว่าในเกาหลีเหนือเนี่ยถ้าตัดเรื่อง สิทธิต่างๆทางการเมืองสิทธิการแสดงออกทางการเมืองสิทธิการเข้าร่วมทางการเมืองแล้วก็สิทธิการเดินทางไปต่างประเทศนะมันก็เหมือนกับประเทศอื่นๆทั่วไปนะคะที่ต้องมีการซื้อของมีการบริโภคอุปโภคอะไรต่างๆแต่สิทธิ ที่ หมอได้บอกไปเมื่อต้นคลิปนะว่าที่หายไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะเป็นสิ่งสำคัญที่มนุษย์ทุกผู้ทุกคนจำเป็นจะต้องมีนะคะอันนี้ก็อยากให้ดูแล้วก็ได้คิดนะคะดูเขาแล้วย้อนมาดูตัวเรานะคะว่า เราก็ยังดีเนาะที่ยังสามารถแสดงออกทางการเมืองกันได้นะคะก็ไม่เนาะก็ยังดีกว่าเกาหลีเหนือละกันเอาอย่างนี้แต่ว่าเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของเกาหลีเหนือเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเรานะคะเขาก็ดีนะเพราะว่าโรงเรียนเขาก็มีมหาวิทยาลัยมี Supermarket นะคะมี สวนสนุกมีอพาร์ตเมนต์ดีๆให้ประชาชนอยู่ในกรุงเปียงยางอะไรอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าท่านผู้ฟังก็ลองตัดสินใจเอาเองเนาะด้วยวิจารณญาณของแต่ละท่านนะคะวันนี้หมอก็ต้องขอจบคลิปหมอสาวเล่าเรื่องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหากท่านผู้ฟังและเพื่อนๆชอบเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอหน่อยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ